แต่ถ้าเกิดว่าหลังบ้านเราพิงทิศอสูร แล้วเราต้องมีการต่อเติมจริงๆจะมีคำแนะนำอยู่2อย่าง อันดับแรกหาสินแสให้เขาดูฤกษ์ยามให้
อืม
อันดับที่2ถ้าไม่อยากเสียสตางค์เลยอยากเอาง่ายๆไม่อยากยุ่งยากมาก ให้เริ่มจากทิศ ที่ไม่ใช่ทิศอสูร เช่นทิศอสูรมันอยู่หลังบ้านคือทิศตะวันออกเราจะต่อเติม ให้เราไปเริ่มทิศอื่น เช่น ไปเริ่มทิศใต้ที่เป็นธาตุไฟ
อืม
เพราะว่าไม้มันถ่ายเทไปไฟพลังงานมันก็จะถูกถ่ายเทออกไปทางทิศใต้ก็ไปเริ่มทิศนั้นก็ได้ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าเงื่อนไขของการเริ่มทิศที่ไม่ใช่ทิศอสูรเนี่ย การ ต่อเติมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ควรจะทิ้งให้มันมีระยะห่างเกิน5วัน ก็แปลว่าสมมุติว่าช่างเริ่มทำงานไปแล้ว
อืม
ทำงานต่อเนื่อง5วันพัก2วันอย่างนี้ไม่เป็นไรถ้าทำงานไปแล้ว5วันหยุด5วันก็ต้องมาเริ่มต้นในทิศที่ไม่ใช่ทิศอสูรใหม่
อืม